สวัสดีครับ FC ช่องพลเรือพระสมเด็จแล้ววันนี้เราอยู่อาคารจอดรถ จอดแล้วจอดนะครับ อันนี้รถไฟ BTS แยกคปอนะครับบรรยากาศ ข้างล่างนะเต็มไปด้วยรถนะครับยังไม่พอจอดเลยนะครับ รถเยอะมากทีเดียวอาคารไม่พอจอดต้องไปจอดข้างล่างเป็นจำนวนมากนี่ก็เต็ม กับ ทุกชั้นเลยครับ นี่ครับที่จอดเต็มครับทั้ง3ชั้นครับ เชื่อมต่ออาคารเดินไปยังสถานีนะครับ ก็สะดวกสบายครับประหยัดไม่ต้องทนรถติดนะครับ เดินทางรถไฟลอยฟ้านะครับ นี่นะครับสถานีรถไฟแยกคปอนะครับ บรรยากาศนะครับ วันนี้ก็จะเป็นตลาดประตูกรุงเทพนะครับส่วนใครนำมอเตอร์ไซค์มาก็จะมีที่จอดรถมีหลังคาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ผู้ที่มาใช้บริการรถ BTS นะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ลานจอดรถมีก็1 2 3ชั้นนะครับเต็มไม่พอจอดครับเต็มหมดเลยครับทุกชั้นนะครับ นี่ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ